สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสาร แล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดที่ลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว สรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ อยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคา อยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของ iPhone สอง รุ่นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการเปรียบเทียบราคาเปรียบเทียบสเปคนะครับสำหรับ iPhone 16e แล้วก็ iPhone 15 นะครับ สอง รุ่นนี้สเปคใกล้เคียงกันนะครับ ราคาก็ใกล้เคียงกันด้วย แต่ว่า iPhone 16e จะเป็นรุ่นใหม่กว่านะครับ มาดูข้อมูลการเปรียบเทียบนะครับ จากทางด้านเว็บไซต์ของ Apple โดยตรงนะครับ iPhone 16e แล้วก็ iPhone 15 นี่เลยนะครับ เมื่อนำมาเทียบกัน ดูตรงนี้เหมือน iPhone 15 จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าทางด้าน iPhone 16e นะครับ ความต่างอย่างชัดเจนก็คือในเรื่องของหน้าจอ iPhone 16e จะเป็นหน้าจอแบบรอยบากนะครับ ส่วน iPhone 15 จะเป็นแบบ Dynamic Island กล้องหลัง iPhone 16e ให้มา หนึ่ง ตัวเท่านั้น ส่วน iPhone 15 ให้มา สอง ตัวนะครับ แต่ว่าความละเอียดเท่ากัน ในเรื่องของสี iPhone 16e มี สอง สีเท่านั้น ก็คือสีขาวแล้วก็สีดำนะครับ ส่วน iPhone 15 มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สี นี่ก็เป็นความต่างกันในเรื่องของรูปร่างหน้าตานะครับ ส่วนในเรื่องของหน้าจอนะครับ iPhone สอง รุ่นนี้จอภาพเป็นจอแบบเดียวกัน ก็คือเป็นจอแบบ Super Retina เอช ดี อาร์ นะครับ ขนาดหน้าจอการแสดงผลเท่ากันก็คือ หกจุดหนึ่ง นิ้ว วัสดุที่จัดทำนะครับ iPhone 16e เป็นอลูมิเนียมพร้อมด้านหลังเป็นแบบกระจกมีปุ่ม Action มาให้จะต่างจาก iPhone 15 นะครับที่เป็นอลูมิเนียมพร้อมด้านหลังเป็นแบบกระจกแต่งสี แล้วก็จะมีเป็นสวิตช์เปิดปิดเสียงอยู่ด้านข้างในส่วนของชิปการประมวลผลก็ต่างกันนะครับ iPhone 16e เป็นชิปตัวใหม่ล่าสุดก็คือเป็นชิป Apple เอ สิบแปด นะครับ ในขณะที่ iPhone 15 เป็นชิป Apple เอ สิบหก ซึ่งเขาบอกไว้ว่า iPhone 16e สร้างมาเพื่อ Apple Intelligence นะครับ ส่วนรายละเอียดของกล้อง iPhone 16e นะครับ กล้องหลังให้มา หนึ่ง ตัวเป็นระบบกล้อง ทู in วัน นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล สามารถถ่ายภาพความละเอียดสูงเป็นพิเศษได้ที่ความละเอียด ยี่สิบสี่ ล้าน แล้วก็ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ มีโหมดภาพถ่ายบุคคล พร้อมการควบคุมระยะชัดลึกก็คือถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอได้ ระบบเสียงเป็นแบบ Dolby Vision สูงสุด สี่ เค ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ แล้วก็ยังมีระบบอัจฉริยะด้านภาพเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมรอบตัวคุณมาให้ด้วย นี่เป็นความแตกต่าง ส่วน iPhone 15 นะครับ กล้องหลัง สอง ตัว ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหลัง สอง ตัวก็จะประกอบไปด้วยเลนส์ wide แล้วก็เลนส์ ultra wide นะครับ สามารถถ่ายภาพความละเอียดสูงเป็นพิเศษได้เหมือนกันนะครับ ยี่สิบสี่ ล้าน แล้วก็ สี่ สิบแปด ล้านพิกเซล แล้วก็จะมีเป็นภาพถ่ายบุคคล generation ถัดไปพร้อมการควบคุมโฟกัสและระยะชัดลึก ก็คือถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอได้เหมือนกัน ระบบเสียง Dolby Vision สูงสุด สี่ เค ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ในเรื่องของการซูม iPhone 15 นะครับ แน่นอนว่าซูมได้ดีกว่านะครับ มีทั้ง ศูนย์จุดห้า แล้วก็ หนึ่ง แล้วก็ สอง เอ็กซ์ นะครับ ในขณะที่ iPhone 16e มีเฉพาะ หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ เท่านั้น ก็คือไม่สามารถถ่ายภาพมุมกว้างได้ เพราะว่าไม่มีเลนส์ Ultra Wide นะครับ iPhone 15 เป็น Dynamic Island นะครับ ส่วน 16e เป็นแบบรอยบากบนหน้าจอ มีระบบ เอส โอ เอส ฉุกเฉินมาให้เหมือนกันทั้ง สอง รุ่น ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ iPhone 16e เล่นวิดีโอนานสูงสุด ยี่สิบหก ชั่วโมงนะครับ ในขณะที่ iPhone 15 เล่นได้ ยี่สิบ ชั่วโมง ทั้ง สอง รุ่นพอร์ตการเชื่อมต่อเป็นแบบ Type C นะครับ รองรับ ยู เอส บี สอง แล้วก็ระบบความปลอดภัยเป็น Face ไอ ดี เหมือนกันทั้ง สอง รุ่น ระบบ cellular ก็รองรับ ห้าจี เหมือนกันทั้ง สอง รุ่นนะครับ ด้านหน้าเป็นแบบกระจก Ceramic Shield นะครับ ทนน้ำถึงระดับความลึก หก เมตร ภายในระยะเวลาสูงสุด สามสิบ นาทีเหมือนกัน นี่เป็นข้อมูลการเปรียบเทียบเบื้องต้นเท่านั้นนะครับสำหรับ iPhone สอง รุ่นนี้ ซึ่ง iPhone 16e นะครับเป็นรุ่นใหม่กว่า แต่ว่าสเปคบางอย่างก็จะสู้ทางด้าน iPhone 15 ไม่ได้นะครับ ส่วน iPhone 15 ก็มีข้อเสียคือเป็นรุ่นเก่ากว่าชิปเป็นตัวเก่านะครับ บางอย่างก็อาจจะสู้ทางด้าน iPhone 16e ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองเทียบในเรื่องของราคากันนะครับว่าล่าสุด สอง รุ่นนี้ลดราคาเหลือเท่าไหร่ เริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 16e แล้วก็ iPhone 15 เริ่มดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนสำหรับ iPhone 16e นะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับลดราคาล่าสุดเหลือ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ ซึ่งการผ่อนก็ผ่อนได้สูงสุดถึง ยี่สิบ เดือนนะครับ ไม่มีบัตรเครดิตก็สามารถผ่อนได้ มีให้เลือก สอง สีความจุมี สาม ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ส่วน iPhone 15 นะครับ ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ก็ลดราคาล่าสุดเหลือ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พิเศษช่วงนี้มีคูปองส่วนลดสำหรับโปรกลางเดือนนะครับ แจกเพิ่มให้ ถ้าเราใช้คูปองนะครับ ราคาอาจจะเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ประมาณนี้ แนะนำให้กดเข้าไปที่ลิงก์ไปเก็บคูปองส่วนลดนะครับ ในส่วนของสีมี สอง สีนะครับสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 16e แล้วก็ iPhone 15 จาก Lazada นะครับ ราคาต่างกัน หนึ่งพัน บาทเท่านั้น iPhone 16e แพงกว่านะครับ ส่วน iPhone 15 ราคาถูกกว่า ท่านชอบรุ่นไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับ ดูราคากันต่อที่ทางด้านร้านจาก Shopee นะครับ iPhone 16e ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ สองหมื่ มื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยอยากจะผ่อนผ่อนได้มีให้เลือกสองสีสองความจุสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายในสิบห้าวันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่งปีส่วน iPhone 15 จาก Shopee นะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple นะครับเป็นร้าน Shopee Mall ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุดสี่สิบแปดเดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละห้าร้อยห้าสิบแปดบาทต่อเดือนเท่านั้นแต่ว่าตอนนี้สินค้าอาจจะหมดชั่วคราวเป็นบางสีบางความจุนะครับท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับสำหรับ iPhone 16e แล้วก็ iPhone 15 นะครับเทียบกันทีละค่ายมือถือเลยนะครับมาดูกันว่าค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจแล้วก็น่าซื้อที่สุดเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับสำหรับ iPhone 16e ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทย้ายค่ายลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย ราคาก็จะเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับถ้าเราย้ายค่ายเบอร์เดิมส่วน iPhone 15 จาก dtac นะครับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะครับราคาสำหรับการซื้อพร้อมโปรซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ย้ายค่ายลดเพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ราคาก็ใกล้เคียงกันกับทางด้าน iPhone 16e นะครับโปรโมชั่นเน็ตมีสามโปรนะครับแบบแรกเป็นแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปรหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าราคา หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปรแปดเก้าเก้าราคา หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ dtac Shop หรือว่าศูนย์ True dtac ห้า จี ทุกสาขานะครับส่วนค่ายที่สองสำหรับการซื้อพร้อมโปรก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ iPhone 16e เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าลูกค้าของ ais ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย ย้ายค่ายลดเพิ่ม หนึ่งพัน นะครับเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทส่วน iPhone 15 นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ย้ายค่ายลดเพิ่ม หนึ่งพัน เหลือ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมดห้าสีความจุมีสามความจุท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้อสามารถเข้าไปสั่งออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ของเขานะครับหรือว่าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขาส่วนค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 15 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับสั่งออนไลน์วันนี้ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีกห้าร้อยบาทแล้วก็จะมีโค้ดลดสองร้อยห้าสิบบาทด้วยนะครับมีให้เลือกสองความจุแต่ว่าตอนนี้ความจุสองร้อยห้าสิบหกกิกสินค้าหมดชั่วคราวถ้าย้ายค่ายก็ลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน นะครับเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย แล้วก็ใช้โค้ดราคาก็จะถูกลงไปอีกส่วน iPhone 16e นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่น ห้าพันสองร้อย มีให้เลือก สอง สีนะครับ สั่งออนไลน์ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่ม สองร้อยห้าสิบ บาท ความจุมี สาม ความจุ ถ้าอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ให้ทำเรื่องย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรจากทางด้านค่าย True Move H นะครับสำหรับการซื้อ iPhone 15 แล้วก็ iPhone 16e ชอบรุ่นไหนก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุด แล้วก็เปรียบเทียบข้อมูลสเปคข้อมูลราคานะครับของ iPhone สอง รุ่น ก็คือ iPhone 16e แล้วก็ iPhone 15 นะครับ ราคาต้องบอกว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาเครื่องเปล่าหรือว่าซื้อแบบติดโปรนะครับ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับท่านเลยนะครับว่าท่านชอบรุ่นไหน ถ้าอยากจะได้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดก็แนะนำ iPhone 16e นะครับ แต่ว่าก็จะมีข้อจำกัดบางอย่างที่สู้ทางด้าน iPhone 15 ไม่ได้ ส่วนถ้าอยากจะได้เป็นราคาถูกแล้วก็สเปคดีนะครับ ก็แนะนำเป็น iPhone 15 ตรงนี้สามารถเลือกได้ตามที่เราชอบหรือว่าที่เราสะดวกได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ ผมมีลิงก์มาให้ได้สั่งซื้อกันนะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ